อาทิตย์ที่แล้วฟอร์ม E แต่อาทิตย์นี้ฟอร์ม B นะจ๊ะ ง่ายไปน้อง รีวิวติโบ Courtois ผู้รักษาประตูจากราชันชุดขาวเรอัลมาดริด สูตรการอัพและ boost และค่าพลังก็ประมาณนี้เลยนะครับ Courtois ร่างนี้เป็นร่างที่สูงที่สุดแล้วนะครับ เพราะมาในความสูง สองร้อย เซนนะ ร่างอื่นแม้กระทั่งการ์ด Showtime ก็สูงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เซนเอง จากการที่ลองเล่นมาถือว่าเหนียวใช้ได้อยู่เลยนะครับ สายฟรีก็สามารถจับต้องได้นะ เพราะมาในแพ็คลาลิก้าสเปนลองไปหยอดกันดูครับเผื่อออกเกมแรก เป็น Courtois ที่มีช็อตเซฟช็อตปาฏิหาริย์ให้เห็นอยู่บ่อยๆนะครับ เพราะเรื่องสรีระของเจ้าตัวที่มาใน สองร้อย เซน บางช็อตที่โดนซ้ำถึง สอง จังหวะก็ยังเซฟได้นะครับ จ่อๆก็เซฟได้แต่บางช็อตก็นึกจะโดนก็โดนแบบง่ายๆก็มีนะ แต่สรุปแล้วก็คือดีเลยนะครับ เก่งกว่าผู้รักษาประตูที่แจกฟรีหลายๆตัวเลยนะ ใครที่ขาดผู้รักษาประตูดีๆอยู่ลองไปหยอดแพ็กกันได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆและรีวิวตัวใหม่ๆ แล้วเจอกัน อันนี้แถมไปละ